สวัสดีค่ะ พบกับเมทัลมันเท่อีกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเก๋ๆเนี่ย ท่านว่าท่านก็ต้องทำป่ะ อ่า สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะคะ สายช็อปออนไลน์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นแบรนด์ต่างประเทศที่ราคากุกกิ๊กน่ารักมาก รับรองว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนสาวทุกคนได้นะคะ ใครเป็นบ้างว่าแบบ เฮ้ย อยากลองสั่งเว็บนี้เว็บนี้ของเมืองนอก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะโดนภาษีหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย ของมันจะเป็นเดือนไหมกว่าจะได้หรือยังไง เว็บไหนดีอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ท่านมีตัวอย่าง สอง แบรนด์ด้วยกันที่ท่านได้ของไวแบบมากแบบมากที่สุดที่เคยสั่งมานะคะ ก็เลยจะมา unpack ให้ทุกคนดูกันนะคะ นี่เลย สำหรับแบรนด์แรกนะคะนี่ค่ะ Jaded London นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้าง คือเสื้อผ้าเขาเนี่ยน่ารักมากสีสันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาเนี่ยมีตั้งแต่พันกว่าบาทพันต้นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะให้ดูว่าเฮ้ย pattern เขาโอเคไหมผ้าเขาโอเคไหม เดี๋ยวท่านจะขึ้นนะคะ ไอ จี ให้ข้างๆนี้ให้ดูนะคะว่าเว็บเขาเป็นยังไงนะคะ ส่วนชิปปิ้งเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดซื้อครบเท่าไหร่เนี่ยแหละเดี๋ยวเขาจะบอกในเว็บนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ท่านจะแคปหน้าจอของท่านที่ท่านสั่งนะคะ ไว้ข้างๆตรงนี้นะคะให้ทุกคนได้ดูว่าท่านโดน tax ไป สิบเอ็ดจุดสองหก ปอนด์นะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยมาจากอังกฤษนะคะ หนึ่ง ปอนด์ประมาณ สี่สิบห้า บาท ก็โดนค่าส่งไปทั้งสิ้น ห้าร้อยหก บาท ซึ่งก็โอเคสำหรับความสนุกนะคะสำหรับสายช็อปนี้นะคะ และท่านไม่โดนภาษี แล้วก็ตอนที่มาส่งที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีการเก็บภาษีเพิ่มเติมนะคะ ส่วนระยะเวลานะคะ ท่านสั่งไปนะ นับจากวันแรกจนวันได้ของนะคะ ใช้เวลาเพียง สี่ วันนะคะ ตัวนี้ส่งมาจากอังกฤษเลยค่ะต่อมานะคะนี่ค่ะแบรนด์ Shevoke นะคะ เป็นแบรนด์แว่นค่ะ จริงๆท่านแอบลองสั่งแว่นของแบบฝรั่งมาหลายอันแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์สายแบบออสเตรเลียค่ะ เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยแดดเขาแรงที่สุดในโลกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแว่นเขาเลนส์เขาจะค่อนข้างคุณภาพดี แล้วก็มันจะมีความคลาสสิกไม่เยอะไปท่านรู้สึกว่ามันใส่ได้ง่ายแล้วก็ราคาโอเค ตัวนี้นะคะ อันที่ท่านสั่งนะคะคือรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู เป็นชื่อรุ่นว่าชื่อ Norm นะคะ Norm Black แล้วก็ตัวเลนส์จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ โอ้ยตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นสุดก็เวลาแบบว่าเปิดซองเปิดของเนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีโค้ดส่งฟรีพอดีสำหรับเดือนนี้ที่สั่งนะคะ ท่านก็เลยเฮ้ยลองดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยติดตามพวกเน็ตไอดอลสายฝรั่งนะคะ ที่เขาเก๋ๆอะไรเงี้ยท่านก็จะชอบดูว่าเอ้ยแว่นนี้สวยจังมันคือยี่ห้ออะไรท่านก็จะแบบ save save ไว้นะคะในแคตตาล็อก ตัวนี้เนี่ยราคานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นขึ้นจอไว้ให้เหมือนกันอันนี้ท่านสั่งเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าดอลลาร์ค่ะ ก็ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ ก็โอเคสำหรับเลนส์ที่ว่าดี แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูคุณภาพกันว่าแบรนด์ Shevoke เนี่ยคุณภาพเป็นยังไงทรงโอเคไหมนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยค่าส่งปกติชิปปิ้งเนี่ยที่ท่านขึ้นไว้นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ค่าส่งก็จะ แปดร้อย ก็แอบนิดนึง แต่นะถ้าอยากได้แล้วก็รู้สึกว่าอยากหาอะไรกระชุ่มกระชวยใหม่ๆนะคะ ก็เป็นไอเดียให้ในคลิปนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าท่านได้ discount ฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านจ่ายไปก็คือ สี่ พันหนึ่งร้อย กว่าบาท โอเค ทีนี้เรามาถึงพิธีการเปิดห่อแล้วค่ะ ตื่นเต้นที่สุดเลย เดี๋ยวต้องมีท่าแบบว่าซีนเปิดตัวเปิดห่อดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะมันคืออะไร เมทัลมันเท่ไง เออ นี่มันต้องเป็นแบบว่า ห้า สี่ สาม สอง
Run.
จะเปิดแล้วนะ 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 จะทำไปทำไมนะคะ ให้มันเหนื่อยเล่นๆ อ๋อ เราทำเพื่อความเก๋ เก๋กรุบ มาค่ะ อ่า มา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 ดูกัน คือสิ่งที่ท่านสั่งอ่ะ คือสีแบบ อุ้ย อยากเอาตาสีสีมาทาเลยทุกคน มาดูกันที่ชิ้นแรกนะคะ คือชิ้นนี้ค่ะ น่ารักมากที่สุด ถ้าดูรู้เลยว่าจริงๆมันก็เป็นผ้าแบบแฟชั่นนะทุกคน แต่ประเด็นคือลายเขาอะค่ะ มันไม่ค่อยเห็นในไทยนะ เพราะว่าเขาน่าจะออกแบบลายขึ้นมาเอง โอ้ อันนี้คือกางเกงค่ะ ไว้ใส่กับชุดว่ายน้ำนะคะ เป็นกางเกงที่จะเป็นลายเข้ากับเสื้อค่ะ ก็จะมีเชือกผูกที่เอวนะคะ เอาไว้ใส่กับชุดว่ายน้ำนะคะ โอ้ยสีน่ารักมาก มีความยืดนิดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองให้ดูด้วย และก็นี่ค่ะบรานะคะ คือบราตัวนี้เห็นว่าเออมันมีโค้งด้วยน่าจะน่ารักนะคะ โอ้ป้ายก็น่ารักดีนะทุกคน มีมีป้ายเขาอยู่ดึงเฮ้ย not bad เลยนะ คุณภาพโอเคนะคะทุกคน สีน่ารักมากเลยอะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ กางเกงนะคะ รู้สึกว่าจะประมาณเกินพันห้า แล้วก็ตัวบาร์นะคะ ที่เดี๋ยวจะขึ้นเว็บให้ดูนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้าจุดสี่หก ในเว็บไซต์เราเลือกเป็น Thailand นะคะ มันจะขึ้นเป็นไทยบาทให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ พันสามร้อย ต่อมานะคะ เห็นในเว็บใช่ปะที่มันเป็นหมวกที่เขาใส่นั่นแหละ อันนี้เลย แต่ว่าแอบแบบรู้สึกว่าทำไมสีมันไม่เหมือนกับที่ฉันสั่งวะ คือทุกคนเห็นในรูปเว็บใช่ปะ หมวกกับตัวบิกินี่อ่ะ สีมันเหมือนกันเลยอะ แต่อันนี้ทำไมสีมันดูแบบไม่ค่อยเหมือนกันอะ ตึง เฮ้ยทุกคนอันเนี้ยเดี๋ยวท่านต้องไปดูอะ จริงๆอะในรูปอะมันคือลายเดียวกับอันนี้เลยอะ แต่อันนี้ดูมันไม่ใช่อะ ไม่ได้นะหมวกมันต้องมาใส่กับบรานี้อะ ใช่จริงๆด้วยทุกคน อีกลายหนึ่งมันคือลายนี้ เดี๋ยวขึ้นให้ดู ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวท่านจะลองไปอีเมลหาเขานะคะ เขาต้องมีแบบพวก customer care นะคะ ที่จะต้องส่งเปลี่ยนหรือว่าอะไรยังไงเนาะ fail ไปหนึ่ง อุตส่าห์จะมาแบบว่าเดินแฟชั่นโชว์แบบใส่หมวกใส่ชุดที่มันลายเดียวกันอะทุกคน เมทัลมันไม่เท่แล้วนะอย่างเงี้ย ต่อมานะคะนี่เป็นอันนี้ค่ะ สีม่วง เป็นสีโปรดของท่านนะคะ นี่ค่ะชุดแบบนี้เลยค่ะ นี่ตัวเสื้อนะคะ ก็น่าจะเป็นชุดว่ายน้ำ แต่ว่าเสื้อมันดูแบบเอามาใส่กับกางเกงยีนก็น่าจะน่ารักค่ะทุกคน โอ้ น้อยชิ้นมาก เฮ้ย เป็นอย่างนี้เลยเหรอ ฉันจะใส่ถูกไหมเนี่ย <laughs> มาเป็นงูเลย ก็มันจะพันๆๆนะคะ อย่างที่ในรูปเห็น แต่สีน่ารักมาก แล้วก็เฮ้ยผ้า not bad เลยนะคะ ก็คือผ้ายืดที่มีความไม่ดูเป็นชุดว่ายน้ำเกินไปค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใส่เป็นเหมือนชุดไพรเวทก็ได้นะคะ โอ้ ชอบตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ recycle fabric ด้วยนะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ จุดทศนิยมเล็กน้อย ส่วนกางเกงนะคะ อันนี้ก็เอาไว้แบบใส่คู่กัน แต่ว่าวันนี้เราคงไม่ถึงขั้นโชว์กางเกงนะคะ เราอาจจะใส่กับเป็นยีนส์อะไรอย่างงี้ให้ดู น่ารักบอ นี่มีห่วงทองทองมีความวินเทจมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ Roll Rice นะคะ Bikini Bottom หนึ่งพันสองร้อยแปด บาทนะคะ ตัวนี้ทุกคนขออภัยในแดดด้วยนะคะ เราก็จะต้องหันไปตามแดดมันเริ่มมืดๆ มาถึงชีโวกดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวท่านจะอีเมลลองไปเปลี่ยนดูนะคะ ในของตัว Jaded London นะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวท่านจะ UPDATE ในคอมเมนต์ว่าเขาให้เปลี่ยนไหมนะคะ เพราะว่าท่านกดสั่งไปเนี่ย มันเป็นลายเดียวกับตัวบราจริงๆนะคะอ่ะมาดูตัวนี้กันดีกว่า อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่สั่งจริงๆท่านเคยสั่งพวกแบรนด์ที่เป็นออสเตรเลียมาแล้วนะคะ คือแบรนด์ Velvet Canyon ตัวนั้นเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ชอบมาก แล้วก็เป็นแบรนด์เดียวกับที่ Kendall Jenner เขาชอบใส่นะคะ เป็นสีดำแบบคลาสสิกค่ะ ทะเด ชีโบกนะคะตัวนี้ดูซิดูพร้อมกัน คือมีผ้าเช็ดแว่นมาให้นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่า สี่พัน กว่าบาท ค่าส่งท่านโชคดีนะคะ ได้คูปองฟรีพอดี ซองเป็นอย่างนี้เบาๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปนางแบบให้ดูในเว็บที่เราไปซื้อเนี่ยเห็นไหมนางแบบสวยเนี่ยมันก็มีผลจริงๆนะคะอ่ะมาดูกันคือท่านชอบนะคะที่ข้างๆเนี่ยมันไม่ได้มีแบรนด์อะไรบอกเลยนางเนี่ยมาสกรีนโลโก้ข้างในอย่างนี้นะคะนี่เพราะว่าถ้ารู้สึกว่าเออมันมันโอเคอะที่แบบไม่ต้องมาโชว์แบรนด์ก็ได้มันจะดูแบบว่าเฮ้ยน่าค้นหาว่าเอ้ยมันคือแบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราเน้นไปที่ตัวทรงแล้วก็คุณภาพเขามากกว่าจะมาลองใส่แล้วนะคะแต่ท่านคิดว่าน่าจะต้องทำทรงแบบเบลล่าฮาดิดอะนึกออกปะอ่าทรงที่แบบว่าเรียบอย่างเงี้ยเก๋ๆอะมันถึงจะแบบเข้ากับแว่นอะไรเงี้ยเห็นไหมมวยต่ำเอยใดๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยตอนนี้นั่งอยู่ตรงแดดพอดีคือจะบอกว่ามองไปที่พระอาทิตย์นะคือดีมากเนี่ยคือถึงได้บอกว่าแบรนด์ออสเตรเลียนะคะที่เขาทำแว่นกันแดดเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบมีคุณภาพที่ดีอะแล้วในราคา สี่พัน นะคะกับความเก๋นี้แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเออมันใช้ได้นานแล้วมันไม่น่าเบื่อโอเคเลยนะ โอ้ทรงนี้เข้ากับหน้ามามากกว่าอีกหรือเปล่าจะเข้าสุดๆเลยก็คือต้องรวบตึงหรือว่าไปทะเลที่แบบว่า wet look อะไรประมาณนี้มันก็จะเท่ๆนะคะทุกคนตัวนี้นะคะท่านสั่งของไปนับตั้งแต่วันแรกจนวันได้ของนะคะใช้เวลาด้วยกันห้าวันเท่านั้นค่ะตัวนี้ค่ะเอาล่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะไปแฟชั่นโชว์กันไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะลุคที่หนึ่งนะคะนี่ อันนี้ใส่กันโป๊ไว้นะคะเดี๋ยวจะดู เอส อาร์ ไป แล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตคลุมนิดนึงนะคะเศร้ามากเลยอะก็คือหมวกไงเนี่ยจริงๆหมวกมันต้องแบบลายเดียวกันเว้ยจะน่ารักมากเลยอะทุกคนคิดดูก็รีวิวนะคะว่าตัวเสื้อพันกว่าบาทกางเกงประมาณนี้นะคะก็คือโอเคเลยสำหรับ pattern ใดๆก็คือมาตรฐานโอเคอยู่นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยมีส่งผิดมาหนึ่งนะคะก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวจะมา UPDate ในคอมเมนต์นะคะว่าเขาเปลี่ยนให้ไหมแต่เชื่อว่าเขาเปลี่ยนให้แน่นอนค่ะ ไปดูลุคที่สองกัน ทาดา ลุคที่สองค่ะ ตัวนี้เสื้อน่ารักมากเลย แล้วก็แอบไปใส่ต่างหูที่มันเป็นวินเทจนะคะ เข้ากันใส่กับกางเกงยีนแบบนี้ น่ารักดีนะคะ แอบเหมือนจะใส่ยากแต่จริงๆ ถ้าเกิดดูรูปนะคะ ก็จะไม่งงนะคะ โอ้ยเสียดายอะถ้าหมวกไม่ผิดนะ คือทุกอย่างจะ perfect มากนะคะ happy มาก วันนี้นะคะเมทัลมันเท่ก็ต้องขอลาไปก่อน หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์นี้นะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยสีสันสดใสน่ารักมากๆ ราคาพันต้นๆนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนสาวนะคะ ใครที่อยากช้อปปิ้งออนไลน์แบบว่าแบรนด์อื่นๆบ้าง หรืออยากจะสั่งแบบมาจากต่างประเทศแล้วไม่โดนภาษี แล้วก็ไม่ต้องรอนานมากนะคะ ก็สองแบรนด์นี้หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับทุกคนได้นะคะ ครั้งหน้านะคะอยากให้ท่านมาทำอะไรเก๋ๆหรือว่าเท่ๆอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้นะคะ ท่านอ่านตลอดค่ะ เจอกันค่ะ